นี่บอกแล้วเราไม่ต้องไปเต่างอยเนี่ยเราเจอลุงพลที่นี่เลย วาง standby เลย
เหมือนรอจนแบตหมดแล้วเนี่ย
เสื้อเหลือง เห็นไหมครับเนี่ย นี่ดูข้างเลยก็เทา ตุ๊กตุ๊กไปถ่ายรูปกันหน่อยดิ นะ
ได้ครับนี่เดี๋ยวให้กวางถ่ายให้
ไหนอ่ะ เดี๋ยวถ่าย ตามไปถ่ายรูปหน่อยนะ
ได้นี่เนี่ยให้แฟนผมถ่ายให้
ตอนแรกเรียกกวางตอนนี้เป็นแฟน
หน้ามันเหมือนแฟนเก่าผม
อะไรอ๋อ
ยืมชั่วคราว นี่ให้เดี๋ยวให้น้องสาถ่ายให้
ยืนข้างหลังหน่อย
เฮ้ย นั่งข้างล่างคนเลยแล้วกัน มา
บรรยากาศแบบเป็นกันเองนะฮะเป็นกันเองนะครับพอดีคณะทัวร์ ที่มาทานอาหารร้านนี้ก็ มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกร่วมกันนะฮะกับลุงพลป้าแตนนะฮะ บรรยากาศสบายๆนะฮะวันนี้นะครับที่ร้านจานเประเบอนะฮะสกลนครครับผม ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ
ไม่เป็นไร